Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับมาอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family ด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามเสมอมานะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ แอบออกมาจากนางงามนิดหนึ่งนะครับไปที่สปป.ลาวว่าปัจจุบันเกิดอะไรขึ้น ค่าเงินและสิ่งที่เกิดขึ้นกับสปป.ลาวตอนนี้ มีแนวโน้มไปในทิศทางใดนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ประเทศลาวนะครับก็ผ่านนะครับการประชุมใหญ่นะครับเกี่ยวข้องกับ การจัดประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับผมนะฮะครั้งที่ 44 และครั้งที่ 45 ไปในคราวเดียวกันนะครับผมนะฮะ จัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาชนลาว ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 วันนี้ก็วันที่ 12 นะครับก็คงผ่านไปด้วยดีนะครับผมนะฮะ อาเซียนเรานะฮะเคยร่วมกันนะฮะก่อนนี้นะในการจัด สมาคมอาเซียนจำได้ไหมครับแล้วก็ร่วมมือกันนะฮะ ตอนนั้นก็มีการทำอย่างดีนะครับทุกอย่างเลยนะ ฮะ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็จะมีชุดชาติต่างๆมากมายเขมรก็จะมีชุดซัมปอตเป็นชุดประจำชาติ นะครับ แม้ตอนนี้เขาจะยึดชุดไทยเป็นชุดของเขาแล้วก็แล้วแต่นะ เป็นต้นนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในลาวก็เรียกว่าผ่านไปด้วยดีนะครับจัดไปด้วยดี ก็เรียบร้อยดีนะครับ แล้วทำไมอาเซียน จึงไม่ต่อเนื่องกันในการร่วมมือร่วมแรงนะครับ ต้องยอมรับความจริงว่านะครับ อาเซียนเรามีประเทศที่ด้อยพัฒนารุนแรงอยู่3ประเทศก็คือเขมรลาวพม่า แต่ละประเทศก็จะมีปัญหาของตัวเอง นะครับแต่ละประเทศก็จะมีปัญหาของตัวเอง โดยมีไทยเป็นประเทศที่ให้3ประเทศนี้ ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้ามาทำงาน ได้เข้ามาใช้แรงงาน แต่ทั้ง3ประเทศก็มีปัญหากับไทยตลอดเวลา เราต้องการกำจัดแรงงานเถื่อนที่จะมาก่อปัญหา ถ้าเรื่องก่อปัญหาในประเทศก็เป็นพม่า แต่ในประเทศพม่าไม่ค่อยมีปัญหา แต่ในประเทศนั้นๆก็จะมีเขมรกับลาวก็จะมีปัญหา ในบางส่วนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แต่ภายในประเทศนะครับ พม่าจะมีปัญหาที่สุด ทำไมในอาเซียนจึงมี3ประเทศนี้เป็นหลัก ที่ ด้อยพัฒนาอย่างรุนแรง ทำไมเขาจะออกจากการด้อยพัฒนาอย่างรุนแรง ลาวประกาศว่าจะออกจากประเทศที่ด้อยพัฒนาอย่างรุนแรง ภายใน2ปีเขมรยังไม่มีอะไรที่จะบอกว่าจะออกจากประเทศด้อยพัฒนาว่าเคมอย่างเดียว ส่วนพม่าไม่ต้องพูดถึงครับ คงอีกนานฮะเพราะว่าเขามีปัญหา ใหญ่เลยก็คือการทำสงครามกลางเมือง นะครับ ก็มารอดูว่าลาวเนี่ยนะฮะเขาจะออกจากประเทศด้อยพัฒนาอย่างรุนแรงได้อย่างไรนะครับผมนะฮะตอนนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศหลักนะครับในการหล่อเลี้ยงประเทศเหล่านั้นอยู่นะครับ แล้วการประชุมอาเซียนซัมมิตมาตลอดยาวนานทำไมจึงแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้ มันแก้ยากครับมันอยู่ที่ผู้นำของ3ประเทศนี้ครับ และระบอบการปกครองนะครับการประชุมก็เท่านั้นครับมันไม่สามารถไปแทรกแซงได้ครับ ประชุมก็แค่ประชุมนะครับในมุมต่างๆที่พอจะทำได้ครับเช่นการค้า3ประเทศนี้เขามีปัญหาที่ไม่พัฒนาเลยหรือไม่สามารถพ้นจากด้อยพัฒนา ให้สังเกตก็คือมาจากระบอบการปกครอง บางประเทศก็ จะกลายเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบ บางประเทศเขาก็เป็นคอมมิวนิสต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ว่ากัน ส่วนบางประเทศก็ไม่รู้จะเอายังไงครับ เดี๋ยวเลือกตั้งเดี๋ยวก่อสงครามอยู่อย่างเงี้ย แม้ประเทศไทยเองก็ยัง มีปัญหาอยู่นะครับ ยังไม่เต็มใบ แต่ก็มีส่วนทำให้มีบางอย่างทำให้ไทยยังสามารถที่จะ เดินก้าวไปได้มากกว่า3ประเทศนี้ นั่นคือเหตุผลนะครับผมนะฮะดังนั้นประชุมกันจนครั้งที่ 6,573 ครั้งก็แล้วแต่นะ 3ประเทศนี้ก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิม มันไปสู่ไม่ได้มันก้าวหน้าไปกว่านี้ไม่ได้ ยิ่งโลกเราตอนนี้ยิ่งเข้าสู่ ใกล้วิกฤตไปเรื่อยๆภัยพิบัติมากมายการถดถอยทางเศรษฐกิจของโลก ปัญหามากมายจะเกิดขึ้นครับมันกระทบไปหมดว่าจะเป็นการทำสงครามที่นู่นก็กระทบที่นี่ เรื่องน้ำมันเรื่องพลังงาน ก็จะกระทบทุกประเทศ ดังนั้นต้องรีบนะครับพาประเทศตัวเองนะครับหลุดพ้นจากประเทศด้อยพัฒนาอย่างรุนแรงให้ได้ ส่วนไทยก็พัฒนาของตัวเองต่อไปนะครับผมนะฮะ มาดูลาวนะครับผมนะฮะ ความคืบหน้าของค่าเงินนะฮะ ค่าเงินลาวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่1บาทเท่ากับ659นะครับก็จะอยู่ตอนนี้659 660 61แล้วก็กลับมาวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ การแข็งค่าของเงินกีบนะครับมันมีคำถามเยอะ ส่วนตัวผมมองว่า ลาวกำลังทำอะไรเงียบๆโดยที่ไม่ให้ประชาชนของเขารู้ เพื่อจะเอาหน้า รัฐบาลและก็ผู้นำประเทศ นะครับหาว่าไม่มีความสามารถ จึงพยายามทำให้เงินกีบแข็ง โดยที่ไม่ได้อยู่ในหลักความเป็นจริง จับตาดูนะครับหลังประชุมอาเซียน Summit เนี่ย ลาวจะสามารถขึงหรือบีบให้เงินกีบแข็งค่าขึ้น ได้ขนาดไหน เหมือนพยายามทำให้สถานการณ์มันลงมาแบบนี้ให้แข็งแบบนี้ เนื่องจากว่าดูแล้วเนี่ยการแข็งของเงินกีบมันไม่เป็นธรรมชาตินะ ไม่รู้คนลาวรู้หรือเปล่านะครับผมนะฮะแรกเราต้องรู้ว่าเงินในประเทศนั้นๆจะแข็งเนี่ย เพราะอะไร ก็คือต้องลดอัตราเงินเฟ้อลงให้ได้ เงินจึงจะแข็ง นะครับตรงนี้นะฮะ ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ ดูที่ตารางนะครับที่ผมจะนำภาพขึ้นนะครับ รูป กราฟของการแข็งการอ่อนของเงินกีบนะฮะกับเงินบาทนะฮะมันมีช่วงหนึ่งที่ขึ้นสูงปิดเลยนะครับ นะฮะ ตอนนั้นขึ้นสูงสุดอยู่ประมาณ685 80 85 83 82อยู่อย่างเงี้ย ที่มันผิดปกติ เพราะว่าคนลาวไม่สามารถรู้ว่ารัฐบาลของเขาทำอะไรลับๆอยู่นะครับ เพราะว่า อาศัยการเปิดธนาคารคำครับ ในวันเดียวครับ ทำให้เงินกีบแข็งตกลงมาอยู่ที่ 661.93 กีบต่อ1บาท ใช้เวลาคืนเดียว วันเดียว เงินกีบร่วงลงมาเลยถ้าเป็นอย่างนี้คือมันผิดปกติครับ โดยธรรมชาติมันผิดปกติครับ ไม่รู้คนลาวจะรู้เปล่าว่ามันผิดปกติ แต่ไม่เป็นไรฮะเมื่อเป็นความต้องการนะครับที่จะทำให้เงินกีบแข็ง การแข็งแบบนี้แสดงว่าเป็นนโยบายการเงินลับๆแสดงว่าสะสมเงินไว้เพื่อการนี้เพื่อก่อนประชุมอาเซียน Summit ก็เลยสะสมเงินตราไว้ เพื่อให้เงินกีบแข็งค่าขึ้น วิธีการของเขาก็คือจะทำให้เข้าใจว่า เพราะเปิดธนาคารคำเงินบาทอ่อนเลย เงินกีบแข็งเลยแค่นี้มันก็ผิดหลักแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าคนลาวเขาก็ยอมรับ อะไรก็ได้ขอให้เงินกีบแข็ง ดังนั้นมันเป็นภาระของรัฐบาลจะทำอะไรก็ช่างเขานะครับแต่ว่ามันผิดปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้เองนะครับ ก็ยังพยายามที่จะให้มันอ่อนลงไปเรื่อยๆนะ ลองมาดูนะครับการอ่อนลงเรื่อยๆของเงินกีบนะครับลงต่ำสุดก็คือ 651.12 กีบต่อ 1 บาท จากนั้นก็แข็งขึ้นมา 659 อีกแล้วนะครับ แบบนี้ หมายความว่าในระยะนี้นะฮะรู้แล้วว่าใช้เงินที่สะสมไว้เก็บไว้เพื่ออัดวันนี้หรือเปล่า เพื่ออัดช่วงนี้หรือเปล่า หรือทำการลับๆกู้ยืมมาเพื่ออัดเงินเข้าระบบหรือเปล่า นะครับดังนั้นเมื่อ การประชุมอาเซียน summit เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราต้องดูว่า เงินกีบจะรักษาอาการแข็งอยู่ได้อย่างไร นะฮะอาการแข็งอยู่ได้อย่างไรนะครับ ถ้าจะฟังผมเข้าใจคุณต้องรู้ว่าอะไรทำให้เงินในประเทศนั้นแข็งหรืออ่อนก่อน อะไรทำให้เงินในประเทศนั้นแข็งหรืออ่อนก่อน ถ้าเราดูแล้วปัจจัยมันไม่มีการใช้วันที่เปิดธนาคารคำสามารถทำให้เงินบาทดิ่งลงมาก็ไม่ใช่แต่เงินกีบแข็งได้อย่างไร อันนี้ให้จำดีๆนะครับอ่อนสูงมากแล้วก็ดิ่งภายในวันเดียวเนี่ยนี่คือ การบริหารจัดการภายในลาวเองนะครับ มันไม่เป็นปกติ มันไม่เป็นธรรมชาติต้องรู้ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อผ่านอาเซียน summit จับตาดูว่าเงินกีบจะอย่างไร ย้ำนะครับว่าเงินกีบแทบจะไม่มีช่องว่างที่จะให้เขาแข็งเลย นะครับ เงินทุนไม่ไหลเข้า การไหลเข้าครั้งนี้เป็นการอัดฉีด ให้เหมือนว่าเงินทุนไหลเข้าแล้วอัดฉีดเข้าไป มันจะทำให้ ความต้องการเงินกีบได้มากขึ้น หรือการส่งออกมหาศาลจนได้เงินตราเข้ามามหาศาล ก็ไม่ใช่ นักท่องเที่ยวเข้ามาวันละ5 ล้านก็ไม่ใช่ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็แสดงว่า เป็นการปฏิบัติการของธนาคารกลางของลาว ย้ำนะครับว่า แม้จะทำได้ขนาดนี้ครับต้องใช้เงินมหาศาลนะครับของธนาคารกลางของลาวนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่า สถานการณ์จริงนะหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเรามาดูเงินบาทครับ เงินบาทนะครับ เรียกว่าแข็งสูงสุดอยู่ที่32ใช่ไหมฮะ 32.16 ถ้าผมจำไม่ผิด 32.16 บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ จากนั้นมันก็อ่อนลงมาเป็นเรื่อยๆจนถึง33นะครับ33นะฮะจากนั้นก็ขึ้นไปอีกนะครับ มันก็อ่อนค่าลงไปเรื่อยอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆนะครับ จนอ่อนสูงสุดอยู่ที่ 33.55 แล้วมันก็แข็งมาอีกครับ ตอนนี้แข็งมาอยู่ 33.13 นะครับ คืออยากให้มันขึ้นไป 34 35 เลย คนไทยต้องการอย่างนั้น นี่แหละครับ เป็นอิทธิพลของเงินบาทนะครับ เสถียรภาพมันสูงมากครับ จริงๆคนไทยปรารถนาให้อยู่ที่ 34 35 แต่เงินทุนไหลเข้าเยอะ อะไรอ่ะจาก 32 มา 33 แข็งมาอีกแล้วอ่ะ ดังนั้นกรณีที่เงินกีบ มันแข็งขึ้น มันจึงเป็นวิธีการปกติที่ไม่เกี่ยวกับเงินบาท เงินบาท ไม่เกี่ยวกับเงินกีบดังนั้นเงินกีบที่แข็งขึ้นมันเป็นการปฏิบัติการภายในของเราเอง แต่ต้องลงทุนมหาศาลนะครับ เพื่อจะให้เห็นจุดนี้ ก็ไม่รู้ว่านะครับการกระทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ ธนาคารคำเนี่ยได้รับการเชื่อถือจากคนลาวไหม ก็คือต้องการให้คนลาวหลง ก็คือต้องการให้คนลาวเชื่อว่ามีธนาคารคำแล้วก็ทำให้เงินกีบตัวเองแข็งค่าขึ้นไง ถ้าเชื่อปุ๊บก็อัดลงมาฝากเลย ฝากปุ๊บ ทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าไม่เคยเห็นไง ฝากคำแล้วจะเป็นยังไงเขาจะเอาคำไปไว้ไหนแน่นอนครับ คำว่าธนาคารเนี่ย ก็คือซื้อมาขายไป นะธนาคารก็มีซื้อเงิน แล้วก็แลกเปลี่ยนเงิน ถ้าธนาคารคำก็คือ ทองนั้นยังเป็นของชาวบ้าน ยกเว้นว่าธนาคารเขาจะประกาศซื้อทองด้วย หมายความว่าธนาคารมาทำหน้าที่แทนร้านทอง อันนี้ก็จะทำให้ร้านทองเสียหายนะครับ เพราะว่าทองไม่ไปอยู่กับร้านทอง แสดงว่าจะกำจัดทองขึ้นทองลงแต่ ธนาคารสามารถมีทองแล้วก็ ค่อยไปดูทองขึ้นทองลงแล้วก็หาประโยชน์ ผมก็ไม่รู้ว่าร้านคำ ในลาวเขารู้สึกอย่างไร มันเหมือนกับว่า รัฐหรือธนาคารคำคือคู่แข่งธุรกิจของเขาไง มันเหมือนว่าร้านคำในประเทศลาวทั้งหมด จะรู้สึกอย่างไร เหมือนกับว่า ธนาคารคำของประเทศตัวเองเนี่ย มาเบียด มาทำลายธุรกิจของเขา ให้เขาลำบากขึ้น นะครับ เชื่อเถอะ แต่ก็เชื่อเถอะว่าอาเซียนไม่มีใครเลียนแบบ และโลกก็ไม่มีใครเลียนแบบ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากมาพูดนะครับโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ